สวัสดีครับผม วันนี้ มาแนะนำเรื่องอุปกรณ์ในการตัดโฟม อุปกรณ์ไม่มีอะไรที่มันยุ่งยากมาก หาได้ง่าย หนึ่งก็คือท่อท่อ พี วี ซี ท่อ ธรรมดาที่เราพบเจอกันนี่แหละ สองก็คือ ตัวความร้อนตัวเนี้ย ตัวตัวนี้ครับตัวนี้ฮะ ความร้อนนะครับ เอามายืดยืดออก ตัว ท่อ พี วี ซี ที่เราตัดโค้งไว้ละ หัวท้าย ขั้นตอนต่อไปก็เอาสายไฟมาผูกตรงจุดนี้ หนึ่งเส้นแล้วก็จุดนี้อีกหนึ่งเส้นแล้วก็ยาวมาซึ่งความยาวของสายไฟเนี่ย มันเป็นตัวกำหนดว่า เราจะทำงานได้ไกลแค่ไหน คือถ้าสั้นๆมันก็ต้องอยู่ใกล้ๆตู้ซึ่งทำงานค่อนข้างจะ อ่ายังไงล่ะ วงแคบ วงแคบนิดนึงแต่ถ้ามันยาวเราก็ทำงานได้ไกลขึ้นวงกว้าง ส่วนที่ใช้ ตัวนี้คือหัวใจหลักของการตัด ก็คือตัวควบคุมไฟ เราใช้หม้อแปลงที่สำหรับตัวชาร์จแบตเตอรี่ ที่เขาไว้ส่องกบส่องเขียดอย่างที่ว่าเคยเล่าให้ฟัง ของคลิปที่แล้ว เราต่อมาต่อสายไฟมาแล้วก็จำง่ายๆครับเพราะว่าตัวนี้เขาจะมาให้สองสายอยู่แล้วแล้วก็เสียบนี่เลย หนีบหนึ่งสายตรงนี้ อีกเส้นหนึ่งแล้วก็ หนีบตรงนี้ซึ่งสายไฟแล้วก็ ยาวเข้าตัวเครื่องมือตัดที่เราทำขึ้นอ่าเรามาดูว่ามันใช้งานกันยังไงง่ายๆ แต่ก่อนอื่นใส่หน้ากากป้องกันสารพิษนิดนึงเพราะโฟมเนี่ยเวลาตัดปุ๊บมันจะมีสารเคมีที่เกิดจากการเผาไหม้ของโลกความร้อน อันตรายครับตัวนี้ อ่ามาดูกันนะ ใช้งานง่ายๆเปิดสวิตช์ปุ๊บ กระแสไฟวิ่งละ ปุ๊บเราก็ตัดเลย นี่ตัดละหนึ่งตัว ง่ายๆ อย่างรูปทรงเนี่ยที่เราตัดไว้เนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้ทั้งทั้งหมดในการตัด ตัดตกแต่งรูปทรงไปเลย ตกแต่งรูปทรงไปอย่างที่เราต้องการนะครับผม อย่างนี้ มันใช้แทนดีกว่าที่เราใช้มีดในการทำงาน เพราะมันไม่มีตัวที่ว่ามันเป็น เม็ดๆระหว่างการตัดของมีด ตัวนี้มันเกิดจากการเผาไหม้ พอเกิดการการเผาไหม้ปุ๊บมันก็จะไม่มีฝุ่นในการตัด นะ อย่างก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราก็ตัดได้ไม่มีปัญหา โอเคครับผม